สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ได้หยังกินแลงน้อค่ะ มื้อนี้พี่ปุ๊กะได้น้ำพริกเห็ดนะคะ นี่ค่ะทุกคน ตำแจ่วน่ะ แจ่วเห็ดเนาะค่ะเนาะ แจ่วเห็ด <laughs> พี่ปุ๊กะเอาเห็ดมาต้มใส่น้ำนิดนึงเนาะ แล้วก็คั่วจนว่าให้น้ำแห้งเนาะค่ะ พี่ปุ๊กะคั่วพริกคั่วหัวหอมมา นี่แหละค่ะ ได้แจ่วเห็ดนะคะ ผักกับค่ะทุกคน ก็จะเป็นผักบุ้งบ้านๆ เฮานี่แหละ เนี่ย นี่ค่ะ ผักบ่หลายค่ะทุกคนนะคะเนาะ แล้วก็มีมะเขือต้มนะคะ ไผได้หยังกินข้าวแลงเนาะค่ะ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ เนี่ย มีมะเขือต้มเนาะค่ะทุกคน แล้วก็ผักบุ้งลวก แค่นี้เนาะ ตำแจ่วบ้านเฮา เข้ากันคักได้ทุกคน มาเด้อ มากินข้าวนำพี่ปุ๊นะคะ ข้าวแลงมื้อนี้เนาะค่ะ มาเด้อ มาเด้อนะคะ กับข้าวเย็นบ้านเฮาบ่มีหยังหลายนะคะ มีแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะเนาะ ขาดบ่ได้ก็สิแม่นกับแกล้มแหน่ ก็สิมีสารอาหารขึ้นมาจักหน่อย ก็สิคือหมูทอดเนาะค่ะ หมูทอดน้ำปลานะคะ สูตรนี้ก็สิเป็นหมูที่บ่แห้งนะคะ ขอโทษนะคะ ที่ใช้มือหรือว่าอิหยังเนาะ เฮากินเองเนาะค่ะเนี่ย อันนี้สิเป็นสูตรที่หมูนุ่มมากเลยนะคะ สูตรหมูนุ่มมากนะคะ เนี่ย แค่พี่ปุ๊กดเบาๆ นะคะ เนี่ย อันนี้สิเป็นแบบว่า โอ้ย แซ่บเลยค่ะ เนี่ย บางคนก็สิว่าหมูมันแข็งเคี้ยวได้บ่นะคะ ก็เข้าใจนะคะ คนที่แบบว่าฟันบ่ดีเนาะ พี่ปุ๊ก็ยังฟันบ่ดีเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ กับข้าวแลงพี่ปุ๊เนาะ ก็จะมีหมูทอดนะคะ ตำแจ่วเห็ดนะคะ ผักลวกอะ มีผักบุ้ง บักเขือนะคะ ขาดบ่ได้เด้ค่ะ พระเอกของเฮา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะ นุ่มๆ เนาะ เนี่ย นี่ค่ะทุกคน ข้าวเหนียวหอมๆ อ่อนๆ เลยค่ะ โอ้ย นะคะ มาเด้อค่ะ เด้อ มาเด้อ เนี่ย แซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs> หมูทอดตำแจ่ว โอ้ย คุยให้เบิ่งก่อนเด้อ ถึงสิบ่เห็นกินก็ได้เนาะ <laughs> มาค่ะ อื้อหือ บีบบักนาวใส่จักหน่อยนะคะ สุดยอด ผักบุ้ง อื้อหือ ทุกคนเอ้ย แค่นี้ชีวิตคนเราอยู่ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องกับข้าวหรูหรานะคะ แต่ว่ามือพี่ปูเบิ่งติล่ะเนี่ย ติด ป๊าด บ่แม่นลูกชาวไร่ชาวนาค่ะทุกคน มาค่ะ มากินกับพี่ปุ๊นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เนาะค่ะ พี่ปุ๊ก็คือสิขอจบเพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมนะคะ ก็สิขอตัวกินข้าวก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้าคือเก่า บ๊ายบายนะคะ